สวัสดีครับ พามาชมต้นองุ่นตอนเช้าทุกวัน นี่ครับ ต้นเล็กที่เราสั่งตุ้มตอนแบบติดตามายังไม่งอกตา ตอนนี้งอกยาวแล้ว ดูยอด ดูยอดครับ ยอดเริ่มยาวแล้ว ได้ใส่ไม้ให้แล้ว ได้ใส่ไม้ให้เลื้อยแล้ว ต้นนี้ชื่อบิวตี้นะครับ สายพันธุ์บิวตี้ เลื้อยยาวแล้วเนี่ย มียอดยาวแล้ว ได้ใส่ไม้ นี่ นี่ ใบใหญ่ๆ ยอดสวยๆ นี่ อันนี้ถึงค้างแล้ว เหลือนิดเดียวครับ พี่น้องสู้ๆ นี่ อันนี้เหลืออยู่แค่นี้ ถึงลวด ถึงค้างได้เลื้อยแล้วนี่ นี่ค้างลวด นี่ค้างลวด เกือบถึงแล้วนี่ จะได้ถึงนี่ ยอดเยอะเลยมาถึงนี่ เราก็จะเด็ดยอดนะครับ มาเด็ดยอดให้มันแตก แตกแขนง แตกเคนออกมา ไอ้ที่เห็นขาวๆ นี่ ไม่ใช่อะไรนะครับ นี่คือผมฉีดพ่นยาไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อรานะครับ ไอ้ที่ขาวๆ อยู่ตามใบเต็มเลย มีอยู่ทุกต้น ผมฉีดไตรโคเดอร์มานะครับ ที่ขาวๆ ใบใหญ่ๆ มีหนอนมา มีแมลงมากินด้วยนี่ ทำอุจจาระไว้ให้นูนมากิน นี่พวกนี้ปลูกหลังเขา เริ่มยอดสวยแล้ว รากเริ่มเดินแล้ว ปลูกหลัง นี่แลมโบ นี่สายพันธุ์แลมโบ แลมโบยอดสวยๆ นี่คานิวาน คานิวาน คานิวานก็เกือบจะถึงแล้วนี่ คานิวานเหลืออยู่แค่นี้เอง จะถึงลวดน้ำ จะถึงลวดค้างแล้ว สู้ๆ สู้ๆ เป็นขาวๆ นี่ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมฉีดยาไตรโคเดอร์มา พ่นไตรโคเดอร์มา เป็นจุดกันเชื้อรา เป็นจุดด่างๆ นี่เป็นเชื้อรา ก็เลยฉีดป้องกันให้ ฉีดป้องกันให้หาย นี่ครับ คานิวาน คานิวาน ใบขนัว ใบขนัวสวยๆ ยอดอ่อนๆ สกาลอตตา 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 ยอดกำลังออกสวยๆ รากกำลังเดินแล้ว สกาลอตตา พันธุ์ไอ้ใบขนัว ใบขนัวเรามีอยู่สองต้น เราลองสั่งมาปลูก สั่งมาใหม่ๆ นี่ไม่มียอดเลยนะ มีแต่ใบอ่อนๆ ติดตายอยู่แค่นี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พามาชมสวนองุ่น ดู เริ่มสวยงามแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เลิฟๆ รักๆ ทุกท่านครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆ นะครับ บ๊ายบาย